เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจัดอันดับ channel นะครับผมและวันนี้ผมก็มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับกับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า 10 อันดับหนังสงครามที่สร้างจากเรื่องจริง ซึ่งต้องบอกว่า 10 อันดับหนังสงครามที่ผมกำลังจะนำมาให้ชมนะครับถือว่าเป็นหนังสงครามที่ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญนะครับสร้างมาจากเรื่องจริงในประวัติศาสตร์จริงนะครับผมซึ่งทุกคนควรจะหามาดูสักครั้งในชีวิต และยังต้องบอกอีกว่าหนังแต่ละเรื่องนะครับผมจัดเต็มความอลังการงานสร้างเลยก็ว่าแถมยังลุ้นระทึกชวนติดตามนะครับและยังได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของสงครามที่มนุษยชาติควรจดจำเป็นบทเรียนแบบไม่มีวันลืมเลย เอาละครับพูดมาขนาดนี้แล้วหลายๆคนคงอยากจะรู้แล้วนะครับว่า 10 หนังสงครามที่ผมกำลังจะพูดถึงมีเรื่องอะไรบ้างนะครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับอันดับที่ 10 dunkirk ปี 2017 ถือเป็นสุดยอดหนังสงครามนะครับผมที่สร้างจากเรื่องจริงโดยหยิบเอาเหตุการณ์กองทัพอังกฤษและฝรั่งเศสนะครับพร้อมกับทหารกว่า 330,000 นายนะครับผมที่ถูกล้อมโดยกองทัพนาซีของเยอรมันนะครับพร้อมกับยานเกราะสุดแกร่งที่พร้อมจะมอบความตายให้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ปลายนิ้ว แต่ด้วยแผนการที่ชาญฉลาดของกองทัพเรืออังกฤษนะครับและฝ่ายสัมพันธมิตรก็ทำให้กองทัพเยอรมันนะครับไม่สามารถที่จะบุกเข้ามาได้แบบเต็มที่ ซึ่งจะบอกว่านับเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงที่สุดครั้งหนึ่งของฮิตเลอร์เลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับผมถือเป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลให้เขาแพ้ในสงครามในเวลาต่อมานั่นเอง และด้วยความสมจริงและฉากรบที่สุดมันนะครับผมจึงทำให้หนังเรื่องนี้มาอยู่ในอันดับที่ 10 ของเรา เอาละครับ เราไปดูอันดับที่ 9 เลยดีกว่ากับอันดับที่ 9 hacksaw ridges ปี 2016 ถือเป็นหนังสงครามสุดแปลกใหม่นะครับ ซึ่งสร้างจากเรื่องจริงของเดสมอนด์ ดอสเด็กหนุ่มผู้เคร่งศาสนานะครับผมแต่ว่ารักชาติและก็ได้สมัครใจเป็นทหารเพื่อเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยเขานั้นนะครับมีข้อแม้ว่าจะไม่ถือปืนและฆ่าคนโดยเด็ดขาด จนในที่สุดก็มีปัญหากับครูฝึกนะครับแล้วก็เพื่อนทหารอย่างรุนแรง แต่ในที่สุดนะครับเขาก็ได้ร่วมรบในสมรภูมิของ hacksaw ridges แถมยังได้สร้างปาฏิหาริย์ในการช่วยเหลือเพื่อนทหารที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายนะครับได้มากกว่า 100 คนเลยทีเดียว ด้วยการส่งร่างที่บาดเจ็บนะครับผมผ่านหน้าผาสูงด้วยวิธีการแสนทรหดนั่นเอง โดยตลอดทั้งเรื่องนะครับเขาไม่ได้จับปืนแล้วก็ฆ่าคนเลยแม้แต่คนเดียว ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องจริงนะครับที่ถูกนำมาสร้างเป็นหนังแล้วก็ตีแผ่ให้เราได้ชมกัน และด้วยความสนุกและสมจริงนะครับจึงทำให้หนังเรื่องนี้มาอยู่ในอันดับที่ 9 ของเรานั่นเอง เอาละครับเรามาต่อกันที่อันดับที่ 8 ของเราเลยดีกว่ากับอันดับที่ 8 fury ปี 2014 ก่อนอื่นผมต้องบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังสงครามที่จัดเต็มฉากแอคชั่นสาดกระสุนเลยก็ว่าได้ รวมไปถึงการเขวี้ยงระเบิดนะครับและยังมีรถถังประจันบานมันเดือดเข้มข้นสุดระทึกเลย ซึ่งถ้าหากว่าคุณหาหนังที่แบบว่าเน้นยิงเน้นเขวี้ยงนะครับเน้นลุยต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้นะครับ10 เต็ม 10 เลยนะครับผมซึ่งในเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับผมเมื่อกองทัพของอเมริกันนะครับต้องการฝ่าแนวรบที่มีการป้องกันที่หนาแน่น แถมยังโค่นล้มได้ยากสุดๆอีกด้วย อีกทั้งนะครับผมยังเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ส่งผลให้ฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับชนะสงครามในเวลาต่อมาด้วยนะครับผมซึ่งเนื้อเรื่องนะครับก็จะแสดงความเสียสละของทหารกล้าเหล่านี้นะครับผมและแสดงให้เห็นนะครับว่ากว่าจะชนะได้นี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง และด้วยความมันระดับนี้นะครับผมหนังเรื่อง fury เลยมาอยู่ในอันดับที่ 8 ของเราแบบสบายๆก็ว่าได้นะครับเอาละครับเราไปดูอันดับที่ 7 ของเราเลยดีกว่ากับอันดับที่ 7 Letter from iwo jima ปี 2006 เอาล่ะครับผมฟังเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่ 2 ผ่านมุมมองของทหารอเมริกันมาเยอะแล้วนะครับเราจะมาฟังด้านมุมมองของทหารญี่ปุ่นกันบ้าง เกี่ยวกับเรื่องราวของไซโกทหารสงครามอดีตคนขายขนมปัง โดยตัวหนังเรื่องนี้นะครับผมโดดเด่นในแง่ของเรื่องความกดดันและบีบคั้นอารมณ์เป็นอย่างยิ่ง แถมยังเล่นกับประเด็นของจิตใจมนุษย์ในสภาวะสงครามได้อย่างทรงพลังเลยก็ว่าได้ ซึ่งความสิ้นหวังของผู้แพ้สงครามนะครับและทหารที่ต้องมาตายในสงครามที่ตัวเองไม่ได้เต็มใจอยากจะรบมากนัก ต้องบอกว่าหนัง Letter from Iwo Jima นะครับผมถือเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ตีแผ่ประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดีเลย และด้วยเหตุนี้นะครับจึงทำให้หนังเรื่องนี้มาอยู่ในอันดับที่ 6 ของเรานั่นเอง เอาล่ะครับเราไปดูอันดับที่ 5 ของเราเลยดีกว่า กับอันดับที่ 5 downfall ปี
ทางเหนือพวกมันเดินทัพอยู่ระหว่างโฟนาวกับแพนโค
2004 ถือเป็นหนังสงครามที่สุดยอดเยี่ยมอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมที่เล่าถึงเรื่องราวของ 10 วันสุดท้ายก่อนที่กองทัพนาซีนะครับจะประกาศแพ้สงคราม
รวมทั้งทางตะวันออกไปถึง
ซึ่งจะทำให้เราได้เห็นมุมมองของความเผด็จการนะครับแล้วก็ความโหดร้าย ความคิดความรู้สึกนะครับรวมไปถึงแผนการกลยุทธ์วิธีของอดอล์ฟฮิตเลอร์นั่นเอง ซึ่งในตัวหนังนะครับก็ได้แสดงช่วงบั้นปลายชีวิตและช่วงท้ายของสงครามได้เป็นอย่างดีเลย โดยเนื้อเรื่องนะครับผมได้ถูกดัดแปลงมาจากบันทึกของทราวยุงเกอร์นะครับเป็นเลขานุการหญิงของฮิตเลอร์นั่นเอง ซึ่งต้องถือว่าเป็นพยานสำคัญในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่น้อยคนนะครับจะรู้ และด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ผมกล่าวมานะครับทำให้ Downfall มาอยู่ในอันดับที่ 5 ของเราแบบสบายๆก็ว่าได้นะครับเอาล่ะครับเราไปดูอันดับที่ 4 ของเราเลยดีกว่ากับอันดับที่ 4 3 braveheart ปี 1995 หนังสงครามสุดยิ่งใหญ่อลังการนะครับที่เล่าเรื่องของวิลเลียมวอลเลสอัศวินชาวสกอตแลนด์นะครับผมผู้ที่ซึ่งปลุกระดมชาวสกอตแลนด์ให้ปลดแอกตัวเอง ออกจากการเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนั่นเอง ถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้นะครับผมจะโดนวิจารณ์ในทางที่ลบนะครับแล้วก็ในแง่ของความรุนแรงที่เนื้อหาบิดเบือนจากความเป็นจริงไปบ้าง แต่หนังก็ยังคงกวาดรางวัลออสการ์ได้มากถึง 5 ตัวเลยก็ว่าได้ รวมไปถึงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปีอีกด้วย จึงต้องบอกว่าหนังเรื่อง braveheart นะครับยังถือเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่คุณควรจะดูให้ได้นั่นเองเอาละครับเรามาต่อกันที่อันดับที่ 2 ของเราเลยดีกว่านะครับกับอันดับที่ 2 Schindler's List ปี 1993 ต้องบอกว่าหนังเรื่อง Schindler's List นะครับผมเป็นหนังสงครามภาพขาวดำชั้นยอดที่ได้รับรางวัลระดับออสการ์นะครับในสาขาของภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ที่นำเสนอเรื่องจริงของออสการ์ซินเลอร์นะครับชายชาวออสเตรเลีย สมาชิกพรรคนาซีนะครับผมที่หวังจะเอาดีด้านธุรกิจในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่กลับเกิดเหตุการณ์สำคัญนะครับผมที่เปลี่ยนจิตใจใต้สำนึกของเขาให้กลายเป็นผู้ช่วยเหลือชาวยิวกว่า 1,000 คน ด้วยวิธีการทั้งติดสินบนทหารนะครับหรือว่าจะแอบลักลอบซื้อชาวยิวผู้ช่วยไม่ให้ถูกนำไปยิงเป้า ซึ่งเขาต้องทำโดยคอยระวังไม่ให้พวกนาซีจับได้ว่าเขาเป็นคนทรยศนั่นเอง ถือเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่สะท้อนภาพสงครามโลกครั้งที่ 2 กับชาวยิวได้เป็นอย่างดีเลยก็ว่าได้และด้วยเหตุนี้นะครับจึงทำให้หนังเรื่องนี้มาอยู่ในอันดับที่ 2 ของเรานั่นเองเอาล่ะครับเราเดินทางมาถึงอันดับที่ 1 แล้วไม่ทราบว่าทุกคนจะรู้กันหรือเปล่า เราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่ากับอันดับที่ 1 platoon ปี 1986 ถือเป็นหนังสงครามเวียดนามเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วนะครับผมที่ยังคงเป็นตำนานเล่าขานได้ดีเลย ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับผมตีแผ่ความโหดร้ายของสงครามของทหารอเมริกันนะครับที่ทำสงครามอย่างไม่เต็มใจ และไร้จุดมุ่งหมายพร้อมกับความตายที่มาเยือนได้ทุกเมื่อ รวมไปถึงความป่าเถื่อนและก็ซากศพกองพะเนิน ซึ่งต้องบอกว่าถือว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่จัดเต็มเสียงปืนเสียงระเบิดนะครับรวมไปถึงความกลัวที่ค่อยๆ กัดกินหัวใจ ถ้าเรียกว่านรกบนดินที่ผู้นำประเทศนะครับเอาชีวิตคนไปทิ้งเพื่ออุดมการณ์และอำนาจ ซึ่งถ้าหากว่าเราดูหนังจบนะครับผมก็จะมีคำถามในใจเกิดขึ้นว่าคุ้มไหม ซึ่งต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้นะครับถือเป็นหนังเก่าเก็บน่าสะสมก็ว่าได้นะครับแถมคอหนังสงครามเนี่ยยังไงก็ต้องดูเรื่องนี้ให้ได้นั่นเองและด้วยเหตุนี้จึงทำให้หนังเรื่องนี้มาอยู่ในอันดับที่ 1 ของเรานั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับ 10 หนังสงครามที่สร้างจากเรื่องจริงที่ผมเอามาฝากในวันนี้ ก่อนจากไปในวันนี้นะครับผมถ้าหากว่าคุณมีหนังที่น่าสนใจอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยที่ด้านล่างนะครับผมและเพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ